สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวเราทุกคนเลยนะคะ เรื่องความผิดหวังค่ะ เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้เนาะเวลาที่แบบ สิ่งที่เราหวังไว้มันไม่เป็นอย่างที่คิด ข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาเนี่ยก็มีหลายมุมมองเลยค่ะ ทั้งจากงานวิจัย บทความแล้วก็เอ่อข้อคิดจากผู้เชี่ยวชาญ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะลองมาดูกันค่ะว่า เราจะเข้าใจแล้วก็รับมือกับความรู้สึกนี้ยังไงดี ให้มันเอ่อสร้างสรรค์ขึ้น แล้วก็อาจจะเปลี่ยนมันเป็นพลังให้เราก้าวต่อไปได้ค่ะ ถ้าพูดถึงสาเหตุเอ่อความผิดหวังมันก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะก็คือช่องว่างระหว่างสิ่งที่เราคาดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือว่ากับตัวเอง แต่ก็น่าคิดนะคะ มีบางแนวคิดที่แนะนำว่า เออลองลดความคาดหวังลงไหม หรือแบบไม่มีไปเลยจะได้ไม่เจ็บปวด แต่เอาจริงๆมันมันทำได้จริงเหรอคะ
แนวคิดเรื่องการไม่มีความคาดหวังเลยเนี่ย เอ่อ ฟังดูอาจจะดีนะ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว อืม แทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ ความคาดหวังจริง ๆ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการตั้งเป้าหมาย การวางแผนชีวิต การสร้างแรงจูงใจด้วยซ้ำ ลองคิดดูว่าถ้าเราไม่มีภาพเลยว่าอยากให้ผลเป็นยังไง เอ่อ เราจะเดินหน้าไปยังไงใช่ไหมครับ เพราะงั้นแทนที่เราจะพยายามแบบกำจัดความคาดหวังไปเลย ซึ่งมันอาจจะทำให้ชีวิตเราเอ่อไร้ทิศทางไปหน่อย สิ่งสำคัญกว่าน่าจะเป็นการเรียนรู้วิธีรับมือเมื่อมันเอ่อไม่เป็นอย่างหวังมากกว่าครับ ขั้นแรกเลยที่ข้อมูลหลาย ๆ แหล่งพูดตรงกันก็คือการยอมรับ ยอมรับและก็ทำความเข้าใจความรู้สึกผิดหวังที่เกิดขึ้น คือการพยายามไปกดมันไว้หรือทำเป็นไม่รู้สึกเนี่ย มีงานวิจัยบอกว่าอาจจะทำให้รู้สึกแย่กว่าเดิม หรือนานกว่าเดิมด้วยซ้ำแค่เราบอกตัวเองได้ว่า โอเค ตอนนี้ฉันกำลังผิดหวังนะ แล้วก็ยอมรับว่าอืมมันเป็นเรื่องปกตินะ ใคร ๆ ก็รู้สึกแบบนี้ได้ แค่นี้ก็ถือเป็นก้าวแรกที่ดีมากๆแล้วครับ
การยอมรับนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ มีเทคนิคหนึ่งที่เจอในข้อมูลก็น่าสนใจค่ะ เขาเรียกว่า riding the wave เหมือนแบบปล่อยให้ความรู้สึกมันไหลผ่านไปเหมือนคลื่น เปรียบเทียบอารมณ์เหมือนคลื่นทะเล ที่แบบซัดเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆ ลดลงไปเอง ความผิดหวังก็เหมือนกันใช่ไหมคะ ช่วงแรกอาจจะรู้สึกโอ้โหแรงมาก แต่ถ้าเราไม่ไปต้านหรือไม่ไปเติมความคิดลบๆ เข้าไปอีก แค่แบบสังเกตมัน อยู่กับมัน ใจดีกับตัวเองหน่อย อืม มันก็จะค่อยๆ คลายลงไปได้ แต่ต้องมีจุดที่ต้องระวังเหมือนกันนะคะ บางทีการยอมรับมันอาจจะกลายเป็นการจมอยู่กับความรู้สึกนั้นนานไปหรือเปล่า แล้วเราจะหาจุดสมดุลยังไงดีคะ ระหว่างยอมรับกับการต้องเดินหน้าต่อ
อ่านั่นเป็นประเด็นสำคัญเลยครับ คือการยอมรับเนี่ย มันไม่ใช่การปล่อยให้ตัวเองจมอยู่ตรงนั้นนะครับ หลังจากที่เราให้พื้นที่กับความรู้สึกแล้วเอ่อรับรู้มันแล้ว ขั้นต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การปรับมุมมองครับ หรือที่เรียกว่า reframe perspective ข้อมูลหลายชิ้นเลยแนะนำให้ลองมองหาสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากสถานการณ์นั้นๆ มีแง่มุมไหนที่เราอาจจะมองข้ามไปไหม หรือว่ามีโอกาสอะไรซ่อนอยู่ในความผิดหวังครั้งนี้หรือเปล่า จุดสำคัญคือเปลี่ยนโฟกัส จากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เช่น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ไปยังสิ่งที่เราควบคุมได้ คือการตอบสนองของเรา การวางแผนก้าวต่อไป แล้วก็รวมถึงการปรับความคาดหวังด้วยครับ ให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้น อาจจะต้องลองทบทวนคำว่าควรจะหรือต้องที่เราชอบใช้บ่อยๆ แล้วเปลี่ยนเป็นคำที่มันยืดหยุ่นกว่า เช่นเอ่ออยากให้เป็น หรือมีความเป็นไปได้ว่าอะไรแบบนี้ครับ
อืม การปรับมุมมองโฟกัสสิ่งที่คุมได้นี่สำคัญมากเลยค่ะ นอกจากนี้อีกเรื่องที่ข้อมูลพูดถึงเยอะก็คือ การขอความช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลตัวเอง มีตัวอย่างในบทสัมภาษณ์อันนึงค่ะ คนที่เขาผ่านช่วงผิดหวังหนักๆมาเนี่ย เขาบอกว่าการได้คุยกับเพื่อนสนิท หรือว่าคนในครอบครัวที่เข้าใจ มันช่วยให้รู้สึกเอ่อไม่โดดเดี่ยว แล้วก็ได้มุมมองใหม่ๆ กลับมาด้วย แล้วก็เรื่องพื้นฐานเลยการดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย หาเวลาทำอะไรที่ชอบ พักผ่อนให้พอ สิ่งเหล่านี้ก็เหมือนช่วยสร้างเกราะป้องกันทางใจให้เรามนุษย์ค่ะ แต่ถ้ามันหนักจริง ๆ รู้สึกว่ามันท่วมท้น จัดการไม่ไหว การคุยกับผู้เชี่ยวชาญก็ได้จะเป็นทางออกที่ดีนะคะ
ถูกต้องเลยครับ การมี support system ที่ดีนี่สำคัญมากจริง ๆ และพอเราเริ่มจัดการกับอารมณ์เบื้องต้นได้แล้วนะครับ ขั้นสุดท้ายก็คือการมุ่งเน้นไปที่อนาคต แล้วก็ฝึกการยอมรับในระดับที่อืมลึกซึ้งขึ้นไปอีก ไม่ได้หมายความว่าให้ลืมความผิดหวังไปเลยนะครับ ไม่ใช่แบบนั้น แต่คือการไม่ปล่อยให้มันมาฉุดรั้งอนาคตของเรา ให้เวลากับการประมวลผล แต่อย่าให้มันกลายเป็นหลุมดำที่เราจมอยู่ตรงนั้น ลองนึกถึงความสำเร็จเก่าๆ หรือจุดแข็งที่เรามีเพื่อสร้างกำลังใจให้ตัวเอง และที่สำคัญมากๆ คือการยอมรับความจริงที่ว่าความผิดหวังเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจริง ๆ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ การฝึกสิ่งที่เรียกว่า radical acceptance หรือการยอมรับความจริงอย่างสิ้นเชิง แม้ว่ามันจะเป็นความจริงที่เจ็บปวด มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ที่ไม่จำเป็นได้เยอะเลยครับ มีข้อควรระวังนิดหนึ่งที่ข้อมูลบางแหล่งเตือนไว้คือ ความผิดหวังที่มันสะสม หรือไม่ได้รับการจัดการดีๆ มันอาจจะบ่มเพาะกลายเป็นความขุ่นเคืองใจหรือ resentment ได้ ซึ่งอันเนี้ยส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ สุขภาพจิตในระยะยาวได้เลยครับ ก่อนจะจบกันวันนี้ครับ มีประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าความคาดหวังเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของคนเรามากๆ และมันก็มักจะผูกติดอยู่กับสิ่งที่เราให้คุณค่า หรือสิ่งที่เราปรารถนาจริง ๆ บางทีความท้าทายที่แท้จริง อาจจะไม่ได้อยู่ที่การพยายามกำจัดความคาดหวัง หรือการหนีความผิดหวังให้ได้ แต่อาจจะอยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้ที่จะตอบสนองต่อความผิดหวังที่เข้ามาเนี่ยอย่างเท่าทันและสร้างสรรค์ได้อย่างไร เพราะสุดท้ายแล้ว วิธีที่เราตอบสนองนี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดการเติบโต ความสัมพันธ์หรือแม้แต่เส้นทางชีวิตของเราต่อไป ไม่ใช่ตัวความผิดหวังเองที่เป็นตัวกำหนดครับ